สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อหรือว่าเปลี่ยน user ให้กับบัญชี TikTok ของเรานะคะ อย่างแรกเลยให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปที่ TikTok นะคะ
รักเขาไหม
อยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปคนหรือว่าฉันตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่ หน้าโปรไฟล์ของเราแล้ว เพื่อนๆจะสังเกตตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นชื่อที่เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะคะ แม้จะซ้ำกับคนอื่นก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่วันนี้เราจะมาดูตรงนี้ค่ะ เป็นการเปลี่ยน user กันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราจะไม่สามารถตั้งชื่อหรือว่าตั้ง user ซ้ำกับคนอื่นได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนตั้ง user ตัวที่เราต้องการจะตั้งอะค่ะ ไม่สามารถที่จะตั้งซ้ำกับเขาได้นะคะ วิธีการตั้ง user ตรงนี้ค่ะ หรือว่าเปลี่ยน user ตรงนี้ก็ง่ายๆเลย ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะคะ แก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้ค่ะ เมื่อมาที่หน้าแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้คือชื่อที่อยู่ข้างบนใช่ไหมคะตรงนี้ แล้วก็ชื่อผู้ใช้งานตรงนี้นะคะ ที่จะมีแอดนำหน้านะคะ ตรงนี้คือ user นะคะ ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ ระบบก็จะบอกต่างๆใช่ไหมคะ ชื่อผู้ใช้งานสามารถประกอบด้วยตัวอักษรตัวเลขเครื่องหมาย ขีดล่างและเครื่องหมายจุลภาคเท่านั้น การเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานจะ เปลี่ยนลิงก์โปรไฟล์ของคุณด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เวลาเราเปลี่ยนตัว user แล้ว เขาก็จะมี preview มาให้เราดูตรงนี้นะคะ ก็มาเปลี่ยนกันเลยนะคะ สมมุติว่าปุ้ยเปลี่ยนเป็นเกมอย่างเดียวใช่ไหมคะ จะเห็นว่า ไม่สามารถใช้ชื่อผู้ใช้งานนี้ได้ โปรดลองใช้ชื่อผู้ใช้งานที่แนะนำหรือป้อนชื่อใหม่ เพราะว่าชื่อตรงนี้ค่ะ มีคนใช้แล้ว เราจะไม่สามารถใช้ซ้ำกับคนอื่น เราจะต้องหาตัวเลขตัวอักษรอะไรก็ได้ค่ะ ที่ ใส่เข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำกับคนอื่น หรือที่เราคิดว่าคนอื่นที่เขายังไม่ตั้งชื่อตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะใส่ตัวเลขไปนะคะ ให้เราสังเกตดูนะคะ ถ้าเราใส่ไปเรื่อยๆแล้ว ตัวแดงนี้ ไม่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเราสามารถใช้ชื่อตรงนั้นได้แล้ว อันนี้ก็คือ ยังไม่สามารถใช้ได้อยู่ อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ อาจจะเห็นว่าชื่อตรงนี้ใช้ได้แล้ว เพราะว่าเขาติ๊กเครื่องหมายถูกมาให้เราอะค่ะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะคะว่าพอใจกับชื่อตรงนี้หรือเปล่า เราก็สามารถเปลี่ยนหรือว่าสุ่มไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ชื่อผู้ใช้ที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะคะ เมื่อเราได้แล้วก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ บันทึกตรงนี้ ระบบก็จะบอกว่า คุณสามารถเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ได้เพียง1ครั้ง ในช่วง 30 วันใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนก็มาตรงนี้เลยนะคะ ตั้งชื่อผู้ใช้งานตรงนี้ค่ะ ระบบตรงนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อให้เราแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ เดี๋ยวย้อนออกไปตรงดูตรงโปรไฟล์นะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เรามีการเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยน user หรือว่าเปลี่ยนบัญชีผู้ใช้งานบัญชี TikTok ของเราอะค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ